อะ พี่หวงไปเอาไปที่พี่หวงนะ พี่หวงนะ ได้ เดี๋ยวว่ากูเรื่องอยู่แก่เปียกเอามาอีกที่ แล้วกูใช้มันไปเอาให้ตอนนี้ ไปเอา 30 แก่เปียกให้ อันนี้ เออ กูชี้ตังค์ กูชี้แบบที่ กูชี้ตังค์ กูชี้แบบที่ กูชี้ มันรำคาญกับเด็กบ้านนี่ไอ้กู กูยังแต่ใบ 50 อันนี้ดีมาว่ายิบ มันรู้กัน มึงทอนมาฉัน 30 นะ ว่า เออ ทอนมา 30 ต่อเดียว เอาไปทอนมากัน พี่หวง พี่หวง ทอนมา 30 นะพี่หวง เป็นใบ 50 พี่หวง ทอนมา 30 อาจารย์เบี้ยทอน 30 ก่อนเนี่ย ไอ้ไรมาเบิกธนาคารกูเป็นนั่น ไปเอาธนยามนั่น กลับไปเอาก่อน 30 บาท 30 บาทได้มาแล้ว งง เอาไปเนี่ย 30 บาท เอาไปเลย ได้ ได้ก็ไป 80 ไปแล้วกู ช่วย ยืนเลยแล้วพูดแกจะไม่ตามเวลาได้ก็เบี้ยจะแล้ว เออ แต่ใจไม่ตามไปละ เดี๋ยวก้องจนไป เดี๋ยวก็พ้นระบาทหนึ่งหลังร้อยกู เปรตจริงพอแต่โบสถ์นี้ เลี้ยงเปลืองค่าทุก เด็กพี่อันก็โรมาน้อย เมาเบี้ยกูพ้นได้ใช้ 80 บาท เราก็จัดเวทนะ มาเหลาตวงเหลา ชื่อไรอะเตออะ
จ้า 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 บัดดี จ้า ปะดา ปะดา ดีดี
ชื่อไรอะ
ชื่อกองน้องปีแกง
อ๋อ น้องไอ้แกง
จับ ดีดีที่รู้จักปีแกงกันเนี่ย
ไม่รู้จักเพื่อมันมาโจ้เบี้ยกูไป 80 บาท หัวมันเปรต บาท
ดีที่อ่ะ
ใช่อะ
ผมนี่ใจมาจากเหมือนกันกับปีแกง ไอ้แกงมันเปรต อยู่ที่กับโบ
อ๋อ ใช่
ผมไม่กับอยู่ที่เองมันเอาไปจากไหนอะครับ
มันเอาไป 80 บาท
ผมไม่กับร้อยหนึ่งเลย แต่ว่าของผมเป็นใบ 500 หรือที่ตอนไม้คนที่ร้อยนะ
ไม่เอาแล้ว กูยอมเท่านี้แล้ว เออ หวัดดีนาย ชื่อไรอะ
ถามนี่อะ
นั่นเลยว่าชื่อไร
นี่ชื่อลำไย
ชื่อลำไย แรกเออกับเจ้าเมือง โอ้ ชื่อลำไย นามสกุลไรอะ
กระป๋อง
ชื่อน่าใช้น้ำแกงกินนะ นายลำไยผอมจังไม่ค่อยบาย
ใครไหลไหวอย่างนี้เหนื่อยอะ
ใคร
ข้าวก็กินไม่ได้เลย
กินข้าวไม่ได้ กินแล้วรากออกหมดเลย
ไม่ได้ เดี๋ยวว่ากินไม่ได้
ปรือกินไม่ได้หรอก
ไม่ใช่
อะไรกันควรนะ ไรไร โอ้ กินข้าวกินไม่ได้
กินไม่ได้ มาในงานนะ มาพบลูกเขือหลังเพไม่มีกุ้งเลย เหนื่อยตายแล้ว แม่ปูเนอะ พี่ปู